สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุหกขวบจะมีการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้วโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดทุกวันที่สิบของเดือน หากเดือนใดวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการจะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆ ประกาศสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์วันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิกจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิมกลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูล โครงการเงินอุดหนุนก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีจ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ เริ่มได้รับเงินในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ และเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ข้อแนะนำมันตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบตรวจสอบสิทธิ์เป็นประจำหากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันเพื่อการติดตามของเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็วมันตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่านว่าใช้งานได้หรือไม่สามารถตรวจสอบได้สามช่องทางดังนี้ผ่านเว็บลิงก์เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันเงินเด็ก ดาวน์โหลดแอปเงินเด็กได้ที่ App Store และ Play Store พม.จ่ายเงินอุดหนุนเด็ก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่ายเงินวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกร้อย บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุน สองล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ด ราย จำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกล้านสองแสนแปดหมื่นหกร้อย บาท รัฐบาลเคาะเงินอุดหนุนเด็กเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการแบบถ้วนหน้า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการจัดสรรเงินอุดหนุนเด็กตั้งแต่อายุครรภ์ สี่ เดือนถึง หก ปี ให้คนละ หกร้อย บาท รวมทั้งการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได และเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.สัญจร เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคม แก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะการจัดสรรเงินอุดหนุนเด็ก รวมทั้งการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได และเบี้ยความพิการแบบถ้วนหน้า กลุ่มเด็กและเยาวชน ปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นการให้เงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้า โดยไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัว เดิมครัวเรือนมีสมาชิก ที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี เพื่อให้ครอบคลุม และทำให้เด็กได้รับความช่วยเหลือแบบถ้วนหน้าไม่ตกหล่น และขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุม เริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่ สี่ เดือนถึง หก ปี เดิมตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ได้รับเงินในอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่าเดิม เพื่อเป็นหลักประกันว่าเด็กทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แม้ครอบครัวจะมีรายได้ลดลง พัฒนาระบบการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย โดยปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษาเพื่อขยายระยะเวลาให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบห้า ปี รวมถึงการพัฒนาการศึกษาทั้งในส่วนของหลักสูตรและการเรียนการสอนให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพมากขึ้น อีกทั้งในกรณี เด็กที่หลุดออกจากระบบในช่วงส่งต่อการศึกษา ควรมีสวัสดิการในการแนะแนวอาชีพและให้คำปรึกษา กลุ่มผู้สูงอายุ ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได โดยผู้ที่มีอายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปี จากเดิมได้รับเดือนละ หกร้อย บาท ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จากเดิมได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จากเดิมได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จากเดิมได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ บาท กลุ่มคนพิการ ปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า โดยดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม การส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานคนพิการเพิ่มมากขึ้น และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนพิการ บอก เล่า ความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ